สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวครับผม วันนี้ผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม สิพาพี่น้องมาลองสนูใบพลาสติกนะครับเนาะคันร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับผม นี่ครับ เป็นใบพลาสติกหัวหวายครับผม ลงลายเส้นเรียบร้อยครับ เตรียม ลงว่านิดแล้วก็ส่งนะครับเนาะ นี่ก็ถัก เข้าลองบาทเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปลองฟังเบิ่งครับพี่น้อง ตรงหัวนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของผมนะฮะ ที่ทำขึ้นมาเพื่อกันตรงปลายหัวมันแตกครับ ปกติมันแตกบ่อย แก้ไขให้มันแตกนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลองฟังดูครับว่าเสียงมันเป็นยังไง ใบยาวเก้าสิบครับ